โอเคค่ะ เรามาต่ออีกสัก8 นาทีนะคะ ทุกคนเนาะ ก็มา มุมนี้ตะกี้เนี่ยโดนหมาคาบแขนนะคะ ก็มันรู้สึกเจ็บๆ แต่ว่าดูมันไม่มีรอยนะคะ ทุกคน นะคะ เราก็กลัวนะ เป็นคนที่กลัวหมานะทุกคน เพราะว่าโดน มันมีแผล มันมีปมอะ มันโดนกัดตอนเด็กๆ มันก็เลยกลัวนะคะ โอเคเนาะ ไม่เป็นไรแล้วทุกคน อันนี้ตี๋มายก็ต่อจากคลิปนั่นนะคะ อันนี้ขอ8 นาทีนี้นะคะ ประมาณนี้ทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ ประเทศนอร์เวย์อากาศหนาวแต่ว่าก็ดีนะ ค่าครองชีพอะไรมันดีหมดนะคะ เสียอย่างเดียวคือมันเหงาเนาะ ตี๋มายจะถ่ายระยะไกลให้ทุกคนดูนะ นี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ยังไม่ค่ำนะ อันนี้เพิ่งบ่าย 2นะคะ บาง นี่นะคะ เนาะ เดี๋ยวดูไปรอบๆกันนะคะ ทุกคนไปค่ะ ขึ้นสะพานรักสารสินก่อนนะคะทุกคนไปค่ะ โอ้มันเป็นตะมืนท่านละพี่น้อง ข่อยแห้ง ยางซุ่มซามอยู่ไป เราไปตรงนี้กันนะคะ นะคะ นี่นะคะทุกคนอ่ะ โอเคไปเดินไป อันนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ก็วัยรุ่นหรือจะเป็นคนที่มีคุณแม่บ้านนะคะ ก็จะมีนี่เขาเรียกว่า เตาสำหรับ ย่างบาร์บีคิวนะคะ ก็มาผ่อนคลายช่วงหน้าร้อนเนาะพาลูกพาเต้ามาเล่นน้ำกันนะคะ ประมาณนี้ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น สนามเล่นวอลเลย์นะคะ ที่หนุ่มๆสาวๆนะคะหำต้นดักต้นมาเล่นกันตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะ อันนี้ก็มันก็ยังเย็นยังหนาวอยู่นะคะ ต้นไม้เนี่ยก็คือเขาไม่ได้ตายเพียงแต่ว่าเขาหลับไหลนะในฤดูกาลนะคะ ฤดูใบไม้ผลิหรือหน้าหนาวของเรานี่เอง อันนี้ก็จะเป็นนี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ <coughs> ไปค่ะ เดี๋ยวตี๋มายก็จะลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะคะ ทุกคนไหนๆเราก็มาแล้ว เราก็ถ่ายให้มันสะใจไปซะเลยนะคะ เรามีเวลาดีนะคะ ทุกคน นะคะ สิ่งแรกนะ ที่ตี๋มายตั้งใจก็คือ อยากจะให้ FC ทุกท่านเวลาเข้ามาช่องตี๋มายเนี่ย ตี๋มายก็อยากให้ FC ทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ตี๋มายอยากให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่มีความทุกข์ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือสุขภาพแข็งแรงนะคะ สิ่งที่ตี๋มายอยากให้ทุกคนได้รับนะคะ แล้วก็ตี๋มายเองก็เช่นกัน อยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ตราบใดนะคะ ที่ตี๋มายยังมีลมหายใจ ตี๋มายก็จะพาลูกๆไปถึงฝั่งให้ได้ นะคะ แล้วอนาคตข้างหน้าต้องเหลือกินเหลือเก็บ นะคะ มีเงินเป็น พันพันล้านนะคะแสนแสนล้านเลย โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่น นะคะ คอยดูนะคะ อาจจะมีแต่ไม่เยอะ นะคะ ตอนนี้นะ อาจจะมีแต่ไม่เยอะ นะคะมีทางให้เราหรือเปล่ามีค่ะทุกคน โอ้ยนี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ วันเวลาแต่ละชั่วโมงแต่ละวันเนี่ย มันเป็นวันที่ ยืนยาวมากกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันนะคะ ยังไงก็ ตี๋มายก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้นะคะ เหมือนกับทุกคนให้กำลังใจตี๋มายนะคะ ตี๋มายก็อยากจะให้ทุกคนเป็นแบบ นั้นจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนๆก็แล้วแต่นะคะ อย่างแอดมินของเราเนี่ยแม่น้อยเนี่ยแกก็ไม่ได้ทำงานเนาะ เงินที่แกสะสมมามันก็จะใช้ไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่า พ่อแดงแกไม่สบายรถคว่ำนะคะฉะนั้น แกก็ขาดรายได้ไปแต่เราก็ไม่รู้ว่า แกจะได้นะคะ ค่าแรงครึ่งหนึ่งของบริษัทหรือเปล่าอันนั้นเราไม่รู้เนาะแต่ละบริษัทเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เราก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจถึงจะช่วยอะไรไม่ได้บ้าง แต่ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับแม่น้อยพ่อแดงนะคะสู้ๆเนาะ อ่ะ เราก็จะมานี่นะคะ โอ้ถนนมันลื่นนะคะ เดี๋ยวตี๋มายจะก้นขี้ทั้งพี่น้องลื่นแห้ง8 นาที9 นาทีนะคะทำคลิปไว้นะคะทุกคน ทำไว้ก็ไม่เสียหลายเนาะถึงเวลาก็เอามาลงให้ทุกคนดู โอ้โหสวยมากๆเลยตรงนี้ โอ้โหไม่ได้มานานเลย อันนี้เขามาจับปูนะคะเห็นไหมอันนี้จะเป็นท่าเรือนะคะทุกคนใครมีเรือก็เอามาจอดตรงนี้ได้นะคะ ส่วนมากฝรั่งอ่ะคนที่เขามีเงินนะ เขาก็จะซื้อเรือเนี่ยทิ้งไว้เวลาหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะพาลูกพาเต้านะคะไปตกปลาบ้าง ตกปูบ้างนะคะ หาอยู่หากินคือบ้านเฮาล่ะพี่น้องนะคะบ่แตกต่างอย่างกันเลยเพียงแต่ว่า วัฒนธรรมนะคะค่าเงินของเขามันสูงกว่าบ้านเรานะคะมันก็เลยจะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเรือเนี่ยถ้าเขาไม่เอาแล้วเขาก็ขายเขาก็ได้ราคา บางท่านก็อาจจะขาดทุนอันนี้จะเป็นเรือของ ลำไหนว่าลำนี้หรือลำนู้นวะน่าจะลำนี้นะคะ น่าจะลำนี้หรือลำนี้จำไม่ได้นะคะก็จะเป็นเรือของ ปู่ตีน้อยนะคะ นี่ น่าจะลำนี้หรือสองลำนี้แหละนะคะไม่รู้ว่าเป็นลำไหนกันนะคะ นี่นะคะหิมะก็จะตกตรงนี้ทุกคน นี่พี่น้องเจ้าเบิง มันก็งามงามเอาท่าระยะไก่ปุ๊บปุ๊บนี่นะคะทุกคน นี่เห็นบ่พี่น้องอ่ะไปค่ะ เห็นไหมน่าจะตรงกลางเนี่ยนะหรือลำนี้แหละทุกคนลำนี้ ใช่นะคะ ใช่เลยลำนี้นะคะ เป็นปู่ เป็นเรือของปู่พ่อตี๋น้อยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่ตกปูนะ เขาก็จะเอามาใส่แล้วก็เขาจะมา ดูว่าปูมันจะเข้ามานะคะ ทุกคนนี่นะคะเขาก็หาอยู่หากินคือบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง บ่แตกต่างกัน พอได้เยอะเขาก็จะเอามาขายจะเบิ่งหอยแมงภู่พี่น้องโอ้ข่อยตกน้ำซะเด้อจะเบิ่งหอยแมงภู่เห็นปะ กินบ่ได้เด้อค่ะ อันนี้น้ำมัน กินบ่ได้ค่ะ อันนี้มันจะนั่นหน่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มันไม่ได้บอกว่าห้ามเข้านะคะ แต่ก่อนมันจะมีที่นั่งตรงนี้ตอนนี้เขาออกแล้วนะคะ ทุกคนเห็นบ่พี่น้อง สวยงามนะคะ สวยงามตามธรรมชาติมันเลยนะคะ วิวสวยๆ อากาศเย็นๆนะคะ เห็นไหม นะคะ ทุกคน เอาสิ่งงามๆมาให้ดูนะคะ นี่ นี่นะคะ โอ้โหท้องฟ้า สวยงามมากๆทุกคนระยะไกลระยะใกล้นะคะ อันนี้ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนั้นก็จะเป็น เป็ดน้ำนะทุกคน เป็ดน้ำ นะคะ เป็ดน้ำนะคะ โอ้ หลายตัวเลยนะคะ เนาะ เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ตี๋มายก็จะนั่งอยู่นี่สัก ชั่วโมงนึงแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ นั่งต่อคลิปไปนิดๆนะคะ ทุกคนค่อยกลับบ้านนะคะ มันสบายใจดีนะคะ ทุกคนอยู่ตรงเนี้ย มันมีความสุขนะ มันโล่ง มัน เหมือนมันปล่อยออกไปทุกสิ่งทุกอย่างจากชีวิตเรานะคะ ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้ วันนี้แย่ พรุ่งนี้ต้องดีกว่านะคะ อย่างนั้นเราสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตี๋มาย เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็เอาวิวสวยๆ บรรยากาศหนาวๆ มาให้ทุกคนดูสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักๆนะคะ